สหรัฐเนี่ยมองว่าการแก้ปัญหานะคะการเสียดุลการค้ากับไทยถ้าสหรัฐให้โอกาสไทยในการเจรจาต่อรองกันดีกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคพื้นเมืองแล้วก็โคพรีเมียมเนี่ยเกรงว่าอาจจะแลกดิวเรื่องของการนำเข้าชิ้นส่วนโคจากสหรัฐเข้ามาก็ได้ นะคะดังนั้นเนี่ยประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคพรีเมียมแล้วก็โคพื้นเมือง ท่าสะบ้าอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะคุณถาวรวงศ์วิวัฒน์ค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเกษตรกรประสบปัญหาราคาโคตกต่ำอย่างมากเลยนะมีเขาเรียกนะโคเนี่ยมีจำนวนมากแต่ว่าไม่มีตลาดไม่มีช่องทางระบายนะคะโคพื้นเมืองเมื่อก่อนกิโลกรัมละ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทตอนนี้เหลือห้าสิบบาทค่ะผู้ฟัง จากเดิมนะคะเช่นจากเดิมเนี่ยเคยขายได้ตัวละหมื่นกว่าบาทตอนนี้เหลือแค่ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทส่วนโคพรีเมียมนะผู้ฟังเดิมเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบตอนนี้เหลือแค่ร้อยค่ะเดือดร้อนบางเจ้าก็เลิกเลี้ยงกันไปเลยจำนวนมากซึ่งรัฐบาลเนี่ยไม่เคยเข้ามาแก้ไขมาถึงเวลานี้เนี่ยกลัวว่ารัฐบาลเนี่ยจะเหมือนแลกดิวเอาชิ้นส่วนโคจากสหรัฐเนี่ยเข้ามาเพื่อแลกดิวลดอัตราภาษีนำเข้าซึ่งถือว่าถ้าเป็นไปตามนี้นะจะเป็นการซ้ำเติมเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นค่ะตอนนี้ราคาถูกกำหนดโดยพ่อค้าเขียงค่ะผู้ฟังเกษตรกรจำเป็นต้องขายเดือดร้อนมากทั้งเกษตรกรคนเลี้ยงทั้งโคพื้นเมืองโคพรีเมียมก็เลยขอคัดค้านไม่ให้นำเข้าชิ้นส่วนโคจากต่างประเทศเข้ามาถ้าจะมีการนำเข้ามาก็ขอให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โคพรีเมียมหรือว่าโคสายพันธุ์ดีเพื่อนำมาพัฒนาสายพันธุ์ในประเทศไทยให้มีราคาดีขึ้นเพื่อทำสินค้าส่งออกไปยังต่างประเทศจะดีกว่า เช่นเดียวกับประธานกลุ่มเลี้ยงโคพันธุ์ดีนะคะสายพันธุ์วากิวคุณประดิษฐ์คงดีค่ะบอกว่าถ้ามีการแลกดีลแบบนี้นะก็คือว่าเอาคือคืออย่างนี้ค่ะมันอาจจะมีหลายดีลนะผู้ฟังแต่ว่าดีลหนึ่งที่ถูกมองก็คือว่านำชิ้นส่วนโคเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยถ้ามีการแลกดีลอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของดีลจริงๆนะจะทำให้เกษตรกรเนี่ยเดือดร้อนหนักเลยล่ะค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาก็ตกต่ำอยู่แล้วถ้านำเข้าอีกเกรงว่าจะกระทบอย่างแรงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีปัญหาด้านต้นทุนไม่มีตลาดคนที่ยังอยู่ได้เพราะว่าปรับตัวเองดิ้นรนด้วยวิธีการลดต้นทุนค่ะแต่ว่าไม่สามารถทำได้ทุกคนยิ่งนำเข้ามาอีกเชื่อว่าจะทำให้อาชีพของเกษตรกรเนี่ยหายสาบสูญไปเลยอยู่ไม่ได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกับสินสินค้าตัวอื่นด้วยนะคะ อ่าส่วนตัวเชื่อว่า นะคะจะมีจนล้นจะบริโภคภายในประเทศอยู่เช่นกันถ้านำเข้ามาอีกก็จะรุนแรงขึ้นกว่าอีกอีกกว่าเดิมอีกค่ะผู้ฟังก็เลยขอ รัฐบาลนะคะว่าอย่าแลกดิวด้วยการนำเข้ามาอีกตอนนี้เราก็จะแย่อยู่แล้วซ้ำเติมเกษตรกรให้แย่ลงไปอีกค่ะอาจจะถึงคราวล่มสลายในอาชีพก็ได้ตอนนี้ราคาขายเช่นโคพื้นเมืองขึ้นอยู่กับเขียงที่จะให้ ก็คือราคาเขียงที่จะให้อย่างคุณผู้ฟัง เกษตรกรเนี่ยกำหนดไม่ได้เลย ส่วนตัวเองเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นพัฒนาสายพันธุ์เป็นโควากิวแล้ว เพื่อให้ตรงกับที่ตลาดต้องการ พยายามทำอาหารเอง ปลูกหญ้าเอง ปล่อยเลี้ยงไว้ในสวนปาล์ม ขายมูลเพื่อเอาเงินมาหมุนเวียน แต่เกษตรกรทำไม่ได้ทุกคนค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ต้นทุน ต้องมีเวลาศึกษาหาความรู้พัฒนาในการเลี้ยงตัวเองไปด้วยนะคะ ก็เลยขอให้รัฐเนี่ยห้ามห้ามเลย คุณอย่าไปแลกดีลเรื่องชิ้นส่วนโคเนี่ยจากต่างประเทศเข้ามาประเทศไทยซ้ำเติมอีก เพราะว่าของในประเทศไทยก็ล้นอยู่แล้ว คุณผู้ฟังนึกออกไหมคะ คุณเอามาอีกเนี่ยราคามันจะแย่ลงไปอีกค่ะคุณผู้ฟังนะคะเออนี่คือเกษตรกรค่ะปิด